ค่ะยังอยู่กับรายการบ้านช่างนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านอกจากอุปกรณ์ตกแต่งเล็กน้อยๆแล้วนะคะ เรายังสามารถนำโฟมมาทำเคาน์เตอร์ภายในบ้านได้ด้วยค่ะ
เคาน์เตอร์ ให้ให้ดูรูปเลยนะเป็นผลงานที่คุณไพโรจน์ทำเป็นเคาน์เตอร์บ้านเดี๋ยวให้คุณไพโรจน์ ไปอธิบายนะนี่นี่ครับ
ครับผม
มามาดูอันนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวใช่ไหม
เคาน์เตอร์ครัวนะฮะ
อืม
ห้องนี้เป็นห้องเอ่อเหมือนกับเอ่อเป็น
อืม
เสิร์ฟเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรให้ลูกค้า
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ที่นี่ก็ยังเป็นที่รีสอร์ทนะฮะอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งนะฮะ
อืมครับ
นะฮะ
ก็คือข้างในแกนโฟม
ก็คือเอาโฟมมาทำขึ้นเป็นรูปร่างเลยนะฮะแล้วตกแต่งด้วยซีเมนต์นะฮะแล้วก็งานตัวผิวหน้าก็ปูเป็นหินแกรนิตเหมือนกับทำการ
วาง อื ม อืม อืม
อืม
ก่อสร้าง
คือทำแล้วก็ดูไม่ออกเนาะ
ทำแล้วก็ดูไม่ออกฮะขึ้นไปยืนได้นะฮะนี่
ดูไม่ออกเลย อ่
นะ
โอ
า
ฮะช่วง้ที่ผมกำลังเดินไฟไฟฟ้าอะไรอยู่ผมก็ขึ้นไปยืนไม่มีปัญหาครับ
อ๋อ นะครับและนี่เป็นอะไรซุปดอกเห็ดเหรอ
อ่าเป็นซุ้มประตูทางเข้า
ข้างบนเป็นโฟมเลยไง
นะฮะ เป็นโฟมครับข้างบนเป็นโฟม
อ๋อครับเผื่อ
นะฮะอันนี้นี่นี่ก็ที่สวนผึ้งแต่ของคนละรีสอร์ทกัน
ค่ะ อ
อ
นะฮะ
ืม
ื
นะฮะก็ไม่เห็นมีอะไรยากเย็นนะฮะก็โฟมแผ่นมา
ม ไม่นะ ครับ
วางขึ้นไปนะฮะ
อืม
เหล็กแผ่นวางไม่ให้มันดิ้นหนีแล้วก็ซีเมนต์ฉาบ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 นะฮะตามจินตนาการเท่านั้นเอง
อืม อันนี้ อันนี้ตามสายตาของคนเป็นช่างง่ายๆ
นะฮะ
นะเผื่อท่านผู้ชมสนใจนะฮะจะเห็นว่าอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับทำในไทยไม่ไม่ยาก
นะครับไม่ใช่ background จากต่างประเทศเลยครับตรงนี้
นะฮะอันนี้ไทยๆนะฮะทำอย่างไทย
นะฮะ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่ทำขึ้นนะฮะเป็นวิธีการทำ
ๆอ๋อ คือตรงกลางเป็นโฟม
คืออะไรคะ ตรงนี้
อ่าเป็นเป็นโฟมนะฮะตรงกลางเป็นโฟมแล้วก็ฉาบผิว
คือตัวอย่างให้ดูแล้วก็ฉาบปูน สองข้าง
อืม
นะฮะก็
ด้วยปูน
มีวิธีการทำก็คือ สองวิธีอย่างทางขวามือนั่นก็
อืม
ใช้วิธีจะให้ซีเมนต์เข้าไปล็อกตัวเองได้ยังไง
อ๋อนี่นี่ใช่ไหมเคี่ยวล็อก
ครับผมอ่าฮะเป็นร่องนะฮะอีกวิธีหนึ่งทางซ้ายมือก็จะใช้
ก็คือเป็นเคี่ยวไป อ๋อ อ่า
เจาะเดือยฝังทุ่น
อืมคือนี่
นะฮะทุ่นทุ่นคอนกรีตนะฮะ
อ่าครับครับก็เป็น
นะฮะ
ก็เรียกว่าเทคนิคซีเมนต์โฟมนะฮะก็คือตรงกลางนี่เป็นโฟมโฟมหนาเท่าไหร่สามนิ้วหรือไงฮะ
ครับผม สามนิ้วครับผม
แล้วก็ให้ฝังเขี้ยวอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
อ่าเหมือนเดือยหางเยี่ยวไป
อ่าเป็นเดือยหางเหี่ยว
คือเท่ากับปูนเข้าเขี้ยวนี้
ครับผม
อ่าก็จะไม่ไม่หลุดร่อนโอ้ดีเยี่ยม
อืม
ครับผมก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งเวลาเราขึ้นปูน
ครับ
ซีเมนต์เข้าไปในร่องมันจะช่วยยึดเกาะไม่ให้ซีเมนต์มันไหลตัว
อืม อ่า
อื ม
นะฮะวิธีการหนึ่ง
อันนี้เป็นอะไรเป็นพื้นหรือไงฮะ
อันนี้เป็นฐานที่ทำป้อมยามนอกสถานที่
อ๋อครับครับ
ทำป้อมยามนอกสถานที่
ครับป้อมยามคือป้อมยาม
นะฮะ คือหมายถึงว่า ป้อมยามมันเนี่ยจริงๆเราจะต้องไปไปทำอยู่หน้าหมู่บ้านหรืออะไรใช่ไหมฮะแต่อันนี้คือทำนอกสถานที่หมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้ปลูกสร้างอยู่ตรงตรงนั้น
ค่ะ ยกไปทีหลัง
อ่ะฮะทำขึ้นสำเร็จรูปแล้วก็ใช้เครน
ค่อยเคลื่อนย้ายไปทีหลัง
ยกไป
มีห้อง มันมีห้องน้ำด้วยไงเห็นมีรู
อืม
มีอ่ะฮะมีห้องน้ำพร้อมครับ
มีชักโครกรูชักโครก
อ๋อ
นะฮะ
นี่วางด้วยอะไรวางด้วยโฟมก่อน
ฟังวางด้วยโฟมก่อน
วางด้วยโฟมแล้วก็มีมีมีตะแกรงเหล็ก
มีตะแกรงไวเมด
อ่า
นะฮะ
ขอบนี่เป็นเหล็ก
ขอบนี่เป็นเหล็ก
อ๋อครับ
เหล็กเหล็กรางพับ
นี่
นะฮะทำนอกสถานที่นะฮะ
ครับ
ทำจากที่ที่บ้านผมเองนั่นแหละ
อืมแล้วก็ขึ้นเสาขึ้นอะไรรูปๆแล้วนี่ขาวๆนี่คือโฟม
คือโฟมเสาตัวนี้คือไม่ไม่ได้มาหล่อเสาเองเลยนะฮะไม่ใช่ไหมก็คือใช้ตัวของเขาเองอะตัวประกบ
อ๋อ ครับ
นะฮะแล้วก็การยึดติดตั้งวิธีของผมก็คือจะใช้คอนกรีตเป็นตัวยึด
ค่ะ
อืม
นะฮะภายนะฮะครับผม
อันนี้คือโฟม
ภายในจะไม่มีเสาเกะกะแล้วฮะ
อ
อืมื
ม
นะฮะก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมจะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียบๆนะฮะ
เผื่อป้อมป้อมยามหมู่บ้านไหนอยากจะได้แบบนี้นะก็คือจะได้จะใช้วิธีนี้มันเย็นดีใช่ไหม
เย็นครับเย็นครับอ่าฮะ
นะฮะคือคือเออ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะโทรเข้ามาพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวพยายามช่องทางให้ครั้งหนึ่งนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
นี่ไปทำเสร็จแล้วก็เป็นรูปนี้ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูรูปเลย
อ่าฮะครับ
คือคือเท่ากับจะได้ไม่ต้องไปเกะกะการเข้าออกของหมู่บ้านใช่ไหม
อ่าฮะครับผมนะฮะก็คือตัวนี้หน้ากว้างเมตรยี่สิบนะฮะยาวสามเมตรแปดสิบ
อันนี้ยกไปติดตั้ง อืมนี่เมตรยี่สิบใช่ไหมฮะ
ครับผม
ยาวสามเมตรแปดสิบ
แล้วข้างหลังก็มีห้องน้ำ
มี
มี
ด้วย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำด้วยเออดีเนี่ย
มีห้องน้ำด้วย
คือสิ่งสำคัญคือบ้านตรงนี้จะเย็นดีไง
นะฮะ
ไม่งั้นในยามอยู่ในร้อนทั้งวัน
ยกไปตั้งได้เลยไม่ต้องมีเสาเข็มหรืออะไรยึดหรือ
ไม่ต้องอะฮะแค่แค่มีพื้นมีพื้นถนนหรือมีอะไรที่เขาทำสำเร็จไว้รอ
ไม่ต้องไปอยู่ อืม
แต่ต้องเราทำพื้นไว้สำหรับรองรับใช่ไหมคะ
อยู่แล้ว ใช่ครับใช่ครับใช่ไหมฮะไปไปวางอยู่ในโคลนตมมันก็คงไม่ได้นะฮะ
อืม อ่า
นะฮะ
คือน้ำหนักโดยเฉลี่ยในกรุงเทพเราจะถือว่าสองตันต่อตารางเมตรน้ำหนักอันนี้ไม่ถึงสองตันต่อตารางเมตรประมาณสักสี่ร้อยกิโลต่อตารางเมตรก็ถือว่าวางได้โดยไม่ต้องมีเสาเข็มนะฮะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
งั้น
ฮะ
ผมเชื่อว่าหลักการนี้วิศวกรคำนวณไปแล้วนะฮะเนี่ยโอ้ข้างในเท่นะ
ครับผมอันนี้ นี่ก็เป็น อีกวัสดุชนิดหนึ่งคือตรงกลางเป็นฉนวนโฟมนะฮะ
อืม อ๋อครับตรงกลางนี่
อืม
และผิวสองหน้าก็คือเป็น แผ่นโลหะเมทัลชีท
อืม
นะฮะ
อ๋อนี่ปูด้วยมิตรชิด
ครับผมนะฮะ
อ่าเหมือนบ้านนะอีกไม่นานท่านจะได้รู้เทคนิคหลายเทคนิคนะครับในการที่ที่มาทำที่ที่นี่นะฮะ
นะฮะ นะฮะตัวนี้เบามาก
เบามากเลย
นะฮะผมทำจากในหมู่บ้านแล้วก็ติดล้อแล้วก็เข็นไป
อ๋อครับ
นะฮะไม่ต้องเอารถเข็น
ไม่ต้องใช้เครนยก
เอาแล้วเกิดขโมยไม่เข็น
ครับผม
เข็นไปเลยนะยกไปเลยทั้งหลังนะ
เราออกไปเข็นไปหน้าบ้านนะ
อ่ะฮะมันคือป้อมยามครับมันคือป้อมยามนะฮะยามยังไงต้องเฝ้าอะฮะ
อ๋อมันคือป้อมยามฮะ เออเออใช่ใช่ใช่
ไอ้ป้อมยามมาป้อมหายก่อนเลยนะ
นะฮะ อ่าฮะก็ตัดธรรมาช่องทำมาหากินเขาเองอะ
อืม อืม
นะฮะ
อืม เดี๋ยวมาดูดูบ้านบ้านอยู่หลังหนึ่งฮะนะอันนี้น่าสนใจนะอ่าคือบ้านหลังนี้ก็เป็นการต่อเติมใช่ไหม
เดี๋ยวอย่างนี้
เดี๋ยวให้ไปดูก็ได้นะรู้สึกเป็นการต่อเติมอาคารที่อยู่ข้างหลังบ้านนะฮะให้ดูนะฮะนี่ประมาณนี้นะครับนะเป็นการต่อเติมนะให้ดูนะครับเอาเอามาต่อเติมเป็นพื้นแล้วก็ต่อเติมเป็นหลังคาต่อเติมเป็นผนังด้วยนะครับต่อเติมหลังบ้านเดี๋ยวให้คุณวิโรจน์ได้อธิบายนะครับต่อเติมโดยใช้โครงเหล็กผสมผสานกับโฟมแล้วก็เทคนิคการใช้โฟมซีเมนต์นะฮะดู
ค่ะ
ครับ
จากรูปนะครับให้ขึ้นรูปไปครับดูจากรูปไปเนี่ย
นะฮะ
อันนี้คือหลังบ้านใช่ไหม
ครับด้านข้างของอาคารแล้วหลังบ้าน
หลังบ้านนะฮะ
นะฮะก็คือบ้านเดี่ยวที่เจ้าของบ้านจัดซื้อเอาไว้แล้วเนี่ย
หลังจากนั้น
ค่ะ
บังเอิญมีงบประมาณน้อยนะฮะก็มีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นก็เลยจำเป็นต้องขยับขยาย
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ประเภทครัวออกมาอยู่นอกอาคาร
อืม
อืม
นะฮะแล้วก็ทำพื้นที่ใช้สอยเล็กๆน้อยๆขยับออกมานะฮะ
เอาโฟมวาง
เขาเอาโฟมมาทำนะฮะ
เอาโฟมมาวางตาม
ก็เหมือนแบบถ้าเราซื้อบ้านจัดสรรมาแล้วเราอยากจะต่อเติมแล้วก็เอาโฟมมาต่อเติมได้
อืม อืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ท่านให้ให้ท่านดูรูปเลยโฟมดูดูรูปตามนี้นะครับคือเห็นว่าจะมีโฟมแล้วก็เทด้วยปูนนะเทด้วยปูนทับแล้วมีเคาน์เตอร์ทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวด้วย
ค่ะ
อันนี้ด้านหลังนะฮะแต่แต่นี้เป็นในครัวแล้วนะครับ
นั่นเป็นในครัว
เคาน์เตอร์ก็เป็นครัวเอ้ยเป็นโฟมเป็นโฟมเป็นโฟมนะฮะ
เป็นโฟมเป็นโฟมเป็นโฟมนะฮะ
ก็คือทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้หลังคาก็เป็นโฟม
อันนี้หลังคาก็เป็นโฟมที่นี่
นะมีผนังก็เป็นโฟมหมดเลยหลังคาก็โฟมผนังก็โฟมพื้นก็โฟม ครับครับท่านติดตามไปเรื่อยๆนะฮะจะมีการใช้โฟมด้วยความหลากหลายนะฮะ
อืม
ดูเรื่อยๆนะเพื่อน เผื่อมีพื้นที่ข้างหลังมันมีข้อดีตรงไม่ต้องตอกเสาเข็มเพราะโฟมหนึ่งคิวหนักเพียงยี่สิบกิโลนะ
ค่ะ
ท่านสามารถเบาได้ปกติคอนกรีตหนึ่งคิวหนัก สองพันสี่ร้อย กิโลนะครับโฟมหนึ่งคิวหนักเพียงผนังนี่ทำเสร็จก็หนักไม่ถึงร้อยกิโลดิถึงไหมไม่ถึง
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
ผนังที่เห็นเนี่ยนะครับโดยทั่วไปหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลต่อตารางเมตรถ้าเป็นอิฐมอญฉาบปูนแต่ว่าถ้าเป็นโฟมนี่ก็ประมาณสี่สิบได้ไหม
สี่สิบแปดถึงห้าสิบ
ประมาณประมาณห้าสิบกิโลเบากว่ากันสามเท่านะครับดังนั้นจึงไม่ต้องตอกเสาเข็มไม่ต้องมีคานหลังคาก็เป็นโฟมนะครับโฟมหนึ่งคิวหนักเพียงยี่สิบกิโลนะฮะยกเบาวิววิวชิวๆได้คนเดียวน้องพลอยแบกเก้าอี้ตัวนี้ยังได้เลยเมื่อกี้ยัง
ครับ
ได้ค่ะเบา
ยกได้เลย ตัวนี้เมื่อกี้ยังยกได้อันนี้หนักเท่าไหร่สิบสองโล
สิบสองโล
อืม
ถ้าเป็นหินนี่ผมผมเชื่อว่าสามคนสี่คนก็ยกไม่ได้นะครับเอาไม่ขึ้นนะสี่คนก็ยกไม่ขึ้นนะครับถึงแม้จะมีแรงพลังมหาศาลอีกอย่างยกยกไปเผื่อมัน
ครับ สี่คนเอาไม่ขึ้นครับ
มันหล่นทับเท้านี่ก็โอ้พิการเลยนะครับนะไม่ได้
ครับผม
<laughs> ไม่ได้เจ็บอย่างเดียวนะคะพิการเลยทีเดียว
เลยนะ มันพิการเลยนะครับนะพิการ
<laughs> ครับ
พิการอย่างอื่นพิการแบบนี้ไม่ได้เพราะว่านี้มันหนักมากแต่ว่าถ้าทำด้วยโฟมเคลื่อนย้ายก็ง่ายนะครับ ให้ดูหลังนี้ถ้าทำหลังคาด้วยโฟมเนี่ยมันจะได้หนึ่งเบาสองเย็นนะครับ โฟมเหล่านี้ปลวกไม่กินนะครับเป็นโฟมเกรดไม่ลามไฟนะท่านต้องขอย้ำนะครับเป็นโฟมเกรดไม่ลามไฟเป็นโฟมก่อสร้างไม่ใช่โฟมลอยกระทงนะครับในกระบวนการผลิตโฟมเหล่านี้ไม่มีสาร ซี เอฟ ซี นะครับไม่มีสาร ซี เอฟ ซี เขาก่อนเลยครับได้ได้กำหนดไว้แล้วว่าถ้าใครจะต่อเติมบ้านเนี้ยอย่างเงี้ยครับ รู้สึกเป็นนักเรียนใช่ไหมเป็นนักเรียนเป็นนักเรียนที่เรียนโฟมแล้วจบไปแล้วนะ
เป็นนักเรียนครับ ครับผม จบไปแล้วนะฮะแล้วก็ก็เอาความรู้ที่ไปอ่ะไปต่อยอดกันเอา
อ่า โอเคครับ อ่า
อื
เองนะฮะก็หลังนี้ก็เป็นบ้านบ้านของเขา
ม
อ่า
เอง นะฮะก็ทดลองทำกันเลย
อ่า
จริงๆโฟมนี่ทำได้หลากหลาย
นะฮะ
หลากหลาย
มากเลยนะอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของเราด้วยจะเป็น
เห็นไหมนะ
ใช่ครับ
ตู้เป็นโต๊ะเป็นอะไรนี่ทำได้หมดเลย
ได้ได้ได้
ทำได้ทำได้
แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะอบรมบ้านโฟมเดี๋ยวต้องติดตามรายการบ้านช่างของเราไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการจัดอบรมบ้านโฟมที่นี่เมื่อไหร่ต้องติดตามไปเรื่อยๆนะคะค่ะแล้วก็ทางคุณไพโรจน์เองนะคะจริงๆแล้วเป็นวิทยากร
ติดตาม ครับ ครับ
ครับผม
อยู่ด้วยนะคะแล้วก็รับปรึกษาอีกทั้งยังรับสร้างบ้านโฟมด้วย
ครับ
เออ
อย่าง
ผมครับ
แล้วเรา
นี้ติดต่อคุณไพโรจน์ได้ทางยังเบอร์ไหนบ้างคะ
ครับผมเอ่อติดต่อได้ทางโทรศัพท์มือถือนะฮะ
อืม อืม
ศูนย์แปดหนึ่งนะเก้าศูนย์สี่
อืม อืม
แปดสองหนึ่งเก้าครับผม
อืม
นะฮะ
ถ้าถ้าขึ้นขึ้นเบอร์หน้าจอได้ก็ขึ้นนะจะได้ได้ยินเพราะว่าได้เห็นไปทั่วไปย้ำอีกทีไหม
ค่ะ
ครับศูนย์แปดหนึ่ง
นี่ไง
เก้าศูนย์สี่
อ๋อขึ้นแล้วนี่
แปดสองหนึ่งเก้าครับ
แปดสองหนึ่งเก้านะฮะนะ
ค่ะ ไม่ว่าจะปรึกษาในเรื่องของการทำบ้านโฟมหรือว่าจะเข้าโทรมาคุยกันปรึกษา
อันนี้ ใช่ครับ
ครับผมขอความรู้ได้
อืม
ได
ครับได้ครับไม่ปิดกั้นครับครับ
้ไม่หวงไม่มีการหวง
หรือท่านอยากจะให้เราสัญจรไปไหนนะผมกับคุณวิโรจน์มีมีทีมเป็นเป็นยกยกเป็นรถตู้ไปนะฮะไปสัญจรสอนที่อื่นได้นะครับแต่เราก็มาตกลงกันในเรื่องเชิงธุรกิจได้ครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
นะก็เป็น
แล้วถ้าท่านต้องการจะชมรายการบ้านช่างนะคะก็สามารถดูได้ที่ จานรับสัญญาณ PSI O ทู นะคะช่องหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะแล้วก็ที่เว็บไซต์นะคะเป็นการรับชมผ่านเว็บไซต์ออนไลน์นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท newvisionchannel ดอท ที วี และก็ยังมีช่องทางการติดต่อผ่าน Facebook ด้วยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช newvisiontv อีกทั้งยังมีอีเมลที่ส่งเข้ามาพูดคุยกับทางรายการของเรารวมถึงรายการอื่นๆของสถานีนะคะที่ newvision at newvisionchannel dot tv ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราหมดลงแล้วนะคะทั้งคุณไพโรจน์เองแล้วก็อาจารย์สำเริงเองและดิฉันรัตนานสิริวริสุริธิต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
ครับผมสวัสดีครับ